2790211 หรือสายด่วนปภที่ 1684 ทางนี้ทั่วประเทศได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะคุณผู้ชม เราอาจจะประชาสัมพันธ์กันบ่อยหน่อยอยากให้ช่วยกันเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่สู้ดีจริงๆนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่น้ำกำลังเดินทางมาแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะยังตกของไทยด้วยนะคะ
ก็ใครต้องการความช่วยเหลืออะไรนะครับอยู่ในพื้นที่ไหนก็ใช้พื้นที่นะครับสื่อโซเชียลมีเดียของไทยในทุกช่วงเวลานั้นอัปเดตกันได้ตลอดเวลานะครับ
ช่วงนี้เป็นห่วงไก่ฮะ เช้านี้ก็เห็นร่วงตกลงมานี่ตัวนะฮะ ร่วงมาจากบนต้นไม้ฮะตอนนี้ก็ยังอยู่บนต้นไม้อีก3 4 5ตัวนะ6ตัวฮะอยู่ข้างบนนะ1 2 3 4 5 6ตัวนะ ก็ไก่ ร่วงตกมาตายอีกตัวก็ เป็น11ตัวแล้วฮะ11ตัวแล้ว ก็ฝนตกหนักฮะไก่มันเป็นคงจะเป็นไข้หวัดนะฮะ ก็เลยร่วงตกมาง่าย มาตายเร็วนะฮะ ไม่รู้ข้างบน จะป่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็ต้องคอยดูตลอดเวลาฮะ ตายทุกวันทั้งช่วงนี้11ตัวแล้ว เช้านี้ก็ไม่มีฝนอะไรนะ